ความไม่สงบในอัฟกานิสถานกันบ้างค่ะสถานการณ์ยังคงดุเดือดนะคะเกิดเหตุทั้งระเบิดรถยนต์รวมไปถึงกราดยิงใกล้กับบ้านพักของรักษาการรัฐมนตรีกลาโหมนะคะทำให้มีชาวบ้านเสียชีวิตถึง8คนบาดเจ็บอีกกว่า20คนส่วนกองทัพต้องอพยพประชาชนกว่า 200,000 คนหลังจากกลุ่มตาลีบันยึดครองเมืองลัชคากา9เขตจากทั้งหมด10เขตค่ะ เกิดเหตุระเบิดรถยนต์ใกล้กับพื้นที่ความมั่นคงสูงหรือว่ากรีนโซนของกรุงคาบูส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต8คนบาดเจ็บอีกกว่า20คนเมื่อคืนที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นขณะที่ฝ่ายสอบสวนเชื่อว่าเป้าหมายของการก่อเหตุครั้งนี้คือบ้านพักของนายบิสมิลเลาะห์ ข่านโมฮัมมาดีรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอัฟกานิสถานโดยกลุ่มติดอาวุธก่อเหตุโจมตีด้วยระเบิดรถยนต์ตามด้วยระดมยิงเข้าไปในบ้านพักซึ่งขณะเกิดเหตุนายข่านโมฮัมมาดีไม่ได้อยู่ที่บ้านพักส่วนสมาชิกในครอบครัวได้รับการช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัยรวมทั้งประชาชนในพื้นที่โดยรอบกว่า100คนส่วนผู้ก่อเหตุทั้ง4คนถูกสังหารในเวลาต่อมาหลังจากมีการปะทะกันอย่างดุเดือด โดยถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันว่าเป็นฝีมือของกลุ่มใดแต่คาดว่าเป็นฝีมือของกลุ่มตาลีบันที่กำลังรุกคืบยึดเข้าครองหลายพื้นที่ทั่วประเทศของอัฟกานิสถานโดยหลังเกิดเหตุโจมตีครั้งนี้นะคะชาวอัฟกันในกรุงคาบูรวมไปถึงเมืองอื่นๆก็ต่างร่วมกันประณามการกระทำที่อุกอาจพร้อมประกาศสนับสนุนกองกำลังของรัฐบาลเต็มที่ ส่วนสถานการณ์ภาพรวมในอัฟกานิสถานกองทัพอัฟกานิสถานได้สั่งอพยพด่วนประชาชนกว่า 200,000 คนในเมืองลัชคากาจังหวัดเฮลมันหลังตาลีบันรุกคืบอย่างหนักขณะที่สภาบริหารจังหวัดเฮลมันยอมรับว่ากลุ่มตาลีบันสามารถยึดพื้นที่ในเมืองลัชคากาได้แล้ว9เขตเหลือเพียงอีกเขตเดียวเท่านั้นซึ่งหากยึดครองได้ทั้งหมดก็จะสามารถยึดครองเมืองลัชคากาได้ถือเป็นความสูญเสียทางยุทธศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ครั้งแรกของรัฐบาลอัฟกานิสถานในช่วงที่สหรัฐและพันธมิตรใกล้เสร็จสิ้นการถอนกำลังทหารชุดสุดท้ายภายในวันที่ 31 สิงหาคมนี้ ส่วนทางด้านกองกำลังสหรัฐได้ปูพรมโจมตีทางอากาศต่อเป้าหมายหลายแห่งในเมืองลัชคากาเพื่อสังหารและขับไล่กลุ่มตาลีบันโดยมีรายงานการสู้รบที่เมืองลัชคากาในรอบ 24 ชั่วโมงมีพลเรือนเสียชีวิตอย่างน้อย 40 รายและได้รับบาดเจ็บอีกมากกว่า 100 คนค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง 16 นะครับ อย่าลืมครับเข้าไปกด subscribe และกดรูปกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเรายังมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจ รอให้ติดตามอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นครับ ใครอยากที่จะรับชมรายการแบบสดๆ อีกหนึ่งช่องทางครับ ที่สามารถเข้าไปติดตามได้เช่นเดียวกัน ก็คือที่ Facebook TNN Live นะครับ นอกจากนั้นครับยังมีอีกหลายช่องทางที่ท่านผู้ชมจะสามารถติดตามเราได้ เข้าไปคลิกที่ใต้วิดีโอคลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ